มะม่วงนะชิ้นตัวเบ้งๆเลย เขาจะมีความผสมกันอยู่ในหลายๆอย่างเลยอร่อยมากลอดช่องเขาก็ให้มาแบบไม่กักเลยหอมกลิ่นกาแฟเตะจมูกสุดๆเลย อร่อยแล้วก็ไม่จำเจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็มาอยู่กันที่ร้าน Coco Walk at Central World นะคะขอบอกเลยว่าวันนี้มีเมนูใหม่มาตั้ง 5 เมนูมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ มีเมนูไหนเมนูใหม่มาเซอร์ไพรส์เราบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เมนูใหม่มะพร้าวน้ำหอมในดงมะม่วง เมนูนี้บอกเลยว่าเขามีความ fresh แล้วก็ความสดชื่นมากๆเลย เพราะนอกจากว่าน้ำมะพร้าวที่เขามีอยู่แล้วนะคะ ยังมีนี่เลยค่ะทุกคนค่ะมะม่วงนะคะ แบบให้มาเป็นชิ้นตัวเบ้งๆเลย นอกจากนี้นะข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ ยังมีสาคูแล้วก็สับปะรดนะคะ ฟินมากๆเคี้ยวก็คือมีความหนุบหนับของเม็ดสาคูแล้วก็มีสับปะรดติดมาหน่อยๆนะคะ เมนูที่ 2 เมนูน้ำมะพร้าวน้ำหอมสับปะรดครีมชีสเขาจะมีความผสมกันอยู่ในหลายๆอย่างเลย มีเนื้อน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หั่นเป็นเต่านะคะ แล้วก็มีสับปะรดเป็นชิ้นๆ น้ำมะพร้าวน้ำหอมที่ส่งตรงจากสวนนะคะ เป็นครีมชีสที่มีแบบดูสิคะ layer ใหญ่มากอร่อยมาก เวลาเคี้ยวเข้าไปนะคะ ทุกคน มันจะมีความมีแบบว่าเนื้อสับปะรดนะคะ แล้วครีมชีสด้านบนคือแบบว่า yum มากๆ ฟิน เมนูที่ 3 น้ำมะพร้าวน้ำหอมลอดช่องนมสดข้างในนะคะก็ยังมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หั่นเต่าแบบอันเล็กๆ ลอดช่องเขาก็ให้มาแบบไม่กักเลยนะ ใครที่ไม่ได้อยากกินแบบลอดช่องแบบน้ำกะทิหนักๆเข้มข้นมากจนเกินไปนะคะ อยากได้ความนวลความละมุนที่ soft ขึ้นมาแต่ยังคงความเป็นลอดช่องที่ดีแบบนี้ต้องแก้วนี้เลยค่ะ กินแล้วเคี้ยวฟินหนุบหนับสุดๆเลย บอกเลยว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ เพราะว่าในนี้นะคะเขาจะมีทั้งองุ่นไซมัสคัสนะคะ ที่เขาคัดมาอย่างดีจากสวนส่งตรงจากสวนทั้งหมดเลยนะคะเคี้ยวข้างล่างหนุบหนับแค่นั้นไม่พอยังมีข้างบนมาเป็นให้ตั้งหลายลูกอีก ฟินมาก กินแล้วเหมือนเจลลี่สนุกแล้วก็สดชื่นมากเลย เมนูใหม่ น้ำมะพร้าวน้ำหอมลาเต้เย็น ความลาเต้ที่มีความเข้มหอมนวลมาผสมกับน้ำมะพร้าวที่มีความนวลละมุนมีความนมนมบอกเลยว่าหอมอร่อยลงตัวมาก
ราคาเข้าถึงง่าย ทุกเพศทุกวัย แถมรักสุขภาพ เหมาะกับคนในโซนกรุงเทพและห้าห้าง แต่ละเมนูคือปัง รสชาติอร่อย สะอาด สุขภาพดี คือเลิศเลือกความหวานได้หลายระดับ มีเนื้อมะพร้าวที่เขาตัดมาเป็นเม็ด กัดเข้าไปกรุบกรุบทุกแก้ว ลูกค้าติดใจแน่นอน มีเมนูให้เลือกเยอะจุกๆ
ครั้งหน้าหญิงจะพาไปรีวิว หรือว่าไปดูร้านแฟรนไชส์ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ